แฝดมาเฟียแห่ง East End London ถ้าจะให้พูดถึงสองพี่น้องฝาแฝดที่โด่งดังไปทั่วหมู่เกาะอังกฤษแล้วนะครับแล้วก็คงจะหนีไม่พ้นสองพี่น้องฝาแฝดตระกูลเครหรือเคร Twin ที่นำโดยโรนัลด์เครหรือที่รู้จักกันว่าลอนนี่ส่วนอีกคนคือเรจินัลเครนะครับหรือที่รู้จักกันว่าเรจจี้ทั้งคู่เป็นที่รู้จักกันในนามของนักเลงข้างทางนะครับก่อนจะพากันไต่เต้าขึ้นมาเป็นมาเฟียคุมบ่อน East End London ประวัติความเป็นมาของทั้งคู่นะครับสองพี่น้องเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม โตที่เมืองแฮกเกอร์ตันลอนดอนใต้นะครับเลจี้ถูกนับถือให้เป็นพี่ชายเพราะว่าในช่วงระหว่างคลอดเลจี้ลืมตาดูโลกก่อนลอนนี่นะครับสิบนาทีแต่ที่อย่างนั้นความมั่นคงทางบ้านก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่นะครับส่วนผู้เป็นพ่อนั้นก็อยู่กับร้านเหล้าร้านบาร์อะไรแบบนี้ทำงานก็ก็แก๊กๆตามบ้านถ้าไม่มีใครจ้างก็อดกินไปครับซึ่งนั่นก็ทำให้ศรีภรรยาต้องออกไปหาเก็บของเก่ามาขายเพื่อเอาเงินนะครับมาช่วยเหลือครอบครัวอีกแรงในช่วงเวลานั้นเด็กๆทั้งสองคนก็เต็มไปด้วยความยากลำบากนะครับเพราะว่าพวกเขาต้องเดินทางไปทั่วลอนดอนเพื่อเก็บของเก่าไปขายส่วนการเลี้ยงดูลูกๆของพวกเขานะครับเนื่องจากพวกเขาเกิดมาเป็นฝาแฝดพ่อแม่จึงให้ความดูแลเป็นพิเศษเรียกได้ว่าแทบสปอยลูกเลยก็ว่าได้พวกเขาถูกสอนให้เป็นเด็กดีที่เกิดมาพร้อมในครอบครัวพิเศษนะครับที่เหนือไปกว่าเด็กทั่วๆไปแถวบ้านการเลี้ยงดูเด็กที่พิเศษไปกว่าเพื่อนบ้านข้างเคียงนะครับที่กลายมาเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆจนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของพี่น้องตระกูลเครเลยก็ว่าได้ครับ ในเวลาต่อมาเรจจี้กับรอนนี่นะครับได้รับการศึกษาให้เข้าไปเรียนหนังสือหลังจากที่พวกเขาเริ่มเรียนหนังสือไปได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับพวกเขาก็เริ่มส่อแววความผิดปกติทางอารมณ์ขึ้นมาโดยที่ทั้งคู่ไม่ชอบอยู่กับเพื่อนร่วมชั้นตัวเองนะครับมีปัญหากับเด็กนักเรียนคนอื่นๆภายในห้องอารมณ์และความรุนแรงของทั้งคู่เริ่มปรากฏตัวออกมานะครับจากปัจจัยหลายๆอย่างภายในห้องไม่ชอบขี้หน้าเพื่อนไม่ชอบเรียนหนังสืออะไรแบบนี้นะครับรวมไปถึงสภาพแวดล้อมของสงครามและครอบครัวตัวเองจนกระทั่งในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ครับพ่อของแฝดก็ถูกเกณฑ์ไปรบแต่ด้วยความที่ว่าพ่อของเขายังไม่อยากตายนะครับแน่นอนครับว่าการหลบหนีทหารนี่แหละคือคำตอบแหละเขาได้ทำการเร่ร่อนไปเรื่อยเปื่อยหลบไปอยู่ตามที่ต่างๆนานกว่า สิบห้า ปีด้วยกันครับหนีทหารนั่นแหละซึ่งนั่นก็เป็นปัญหาอยู่เหมือนกันครับว่าผู้เป็นพ่อไม่ได้อยู่ทำงานเลี้ยงลูกเมียแล้วนะครับแล้วลูกๆจะอยู่ยังไงทำให้แฝดต้องย้ายไปอยู่กับญาติพี่น้องต่างเมืองต่างๆนะครับในตอนนั้นครอบครัวเขาเรียกได้ว่าลำบากเป็นอย่างมากนะครับแทบไม่มีเงินซื้อข้าวกินในแต่ละวันในเวลาต่อมาสองพี่น้องก็เริ่มสนใจในการชกมวยนะครับพอได้รับอิทธิพลมาจากเจมมี่แคนนบอลนักมวยรุ่นปู่นะครับที่เป็นไอดอลของพวกเขาซึ่งนั่นก็ทำให้พวกเขากลายมาเป็นนักมวยนะครับที่ชื่นชอบการชกมวยเป็นงานอดิเรกก่อนที่จะพัฒนาฝีมือขึ้นมาตามลำดับนะครับถึงขนาดคนรอบข้างยังบอกว่าไปเอาดีด้านนี้เถอะ ถัดมาหลังจากนั้นช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง นะครับสองพี่น้องก็ถูกเรียกตัวไปรับใช้ชาติพวกเขาถูกเรียกตัวไปยัง Tower of London เพื่อรายงานคัดตัวนะครับในระหว่างนั้นเองครับในตอนที่สองพี่น้องกำลังเข้าเกณฑ์ทหารนะครับพวกเขากำลังมองหาทางออกในตอนนั้นก็มีจ่าคนหนึ่งครับผ่านมาเห็นพอดีและพยายามจะหยุดพวกเขาเฮ้ยพวกมึงอะไปไหนวะแต่เนื่องจากสองพี่น้องมีนิสัยที่ไม่ยอมใครง่ายๆครับแถมยังมี skill นักมวยติดตัวทั้งคู่จึงลุมยำจ่าทหารอาการสาหัสไปนั่นเองครับหลังจากนั้นก็รีบเผ่นกลับบ้านสิครับรอเหี้ยอะไรล่ะ จนกระทั่งวันต่อมานะครับตำรวจก็เข้าไปซีลตัวที่บ้านก่อนที่ทางตำรวจนะครับจะรวบตัวไปให้ทหารเอาเข้าค่ายทหารไปปรับทัศนคติที่ราบสิบเอ็ดแน่นอนก็ว่าสองพี่น้องนี้ไม่ชอบอยู่ในกฎระเบียบเป็นอย่างมากนะครับและการที่พวกเขาโดนขังอยู่นี่นานเป็นเดือนนะครับต่อมาในช่วงเดือนกันยายนนะครับทั้งคู่ก็ปรึกษาพากันแหกค่ายทหารออกมาแฝดทั้งสองคนได้พากันหลบหนีออกจากค่ายทหารในช่วงตอนกลางคืนนะครับและยังช่วยกันรุมทหารตำรวจที่พยายามจะหยุดพวกเขาสุดท้ายนั้นก็ไปไม่รอดอยู่ดีนะครับแต่ในครั้งนี้พวกเขาโดนคุกทหารไปเต็มๆครับ ในช่วงที่สองพี่น้องอยู่ในคุกทหารนะครับความสร้างของพวกเขาก็ยังไม่หยุดเพียงเท่านี้พวกเขาก็ยังคงสร้างปัญหาในแต่ละวันนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายผู้คุมขังเทถังขี้ใส่จ่าทหารสาดน้ำร้อนใส่เพื่อนในห้องอาหารเผาเครื่องนอนชุดทหารซึ่งนั่นก็ทำให้ใครหลายๆคนหมดความอดทนกับพวกเขานะครับต่อมาทั้งสองคนก็โดนเด้งให้ย้ายไปยังเรือนจำของพลเรือนจริงๆครับในช่วงนี้เองครับที่สองพี่น้องย้ายออกมานะครับแพทย์ประจำเรือนจำทหารก็พบสิ่งผิดปกติหมอค่ายทหารพบว่ารอนนี่มีความผิดปกติทางร่างกายนะครับโดยหมอคาดการณ์ว่าเขาน่าจะเป็นโรคจิตนะครับประเภทวิกลจริต ภายหลังจากการก่อวีรกรรมมากมายภายในค่ายทหารนะครับสองพี่น้องจึงถูกศาลตัดสินให้ปลดประจำการไปเฉยๆครับเมื่ออาชีพการเป็นทหารเกณฑ์ของพวกเขาหมดเพียงเท่านี้นะครับเขาก็ไม่รู้ว่าจะไปทำมาหากินอะไรดังนั้นพวกเขาจึงเริ่มหันหน้าเข้าสู่ dark side นะครับโดยในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมาสองพี่น้องได้ทำงานเป็นเด็กคุมโต๊ะสนุกคุมบาร์ต่างๆนะครับนอกจากนี้พวกเขายังทำงานเป็นเด็กขับรถ ซี บี อาร์ แถวบ้านนะครับชายชุดดำที่ตามไปเก็บเงินดอกในแต่ละวันมันก็เป็นช่วงเวลาที่สองพี่น้องเริ่มหันหน้าเข้าสู่ด้านมืดอย่างเต็มตัว นอกจากนี้ก็ยังไปมีส่วนพัวพันกับการปล้นและการค้าอาวุธเถื่อนอีกหลายครั้งด้วยกันจนกระทั่งสิบปีต่อมาครับในระหว่างที่รอนนี่เดินทางไปเก็บเงินดอกเขาก็ไปมีเรื่องกับลูกหนี้ของตัวเองซะงั้นถึงขั้นเปิดหมัดแลกกันที่บ้านลูกหนี้นะครับจบลงด้วยการที่รอนนี่เกมไปเป็นเวลาสิบแปดเดือนที่เรือนจำซึ่งนั่นก็ทำให้เรจจี้ต้องรันวงการแทนพี่นะครับในขณะที่อยู่ในคุกในตอนนั้นเรจจี้ก็พยายามสร้างเนื้อสร้างตัวไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนเรจจี้สามารถซื้อบาร์มาเป็นของตัวเองได้จุดเปลี่ยนในครั้งนี้เองที่ทำให้เรจจี้นะครับเรียนรู้ที่จะสร้างอาณาจักรของตนเองหลังจากที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาอย่างยาวนานนะครับจนเขามีแนวคิดที่ว่าถ้าเขาคิดจะเดินทางในเส้นทางแบบนี้นะใครก็ตามที่คิดจะลองดีกับเขาต้องให้ความเคารพเขาอย่างแน่นอนถ้าใครไม่เคารพเขาเขาจะเล่นงานคนนี้ให้มันเละไปเลยแก๊งไหนก็ตามที่คิดพยายามจะลองดีกับตระกูลเครนะครับเละเป็นขี้คนแก๊งนั้นก็จะถูกส่งคนไปรุมกระทืบอย่างสาหัส ต่อมาหลังจากที่รอนนี่ถูกปล่อยตัวออกมานะครับสองพี่น้องฝาแฝดก็เริ่มที่จะรันวงการด้วยกันพวกเขาเริ่มที่จะฟอกเงินและธุรกิจเล็กๆผิดกฎหมายต่างๆนานานะครับผ่านการแข่งม้าหรือการพนันนะครับเอาเงินไปฟอกที่สถานที่แห่งนี้แหละและสองพี่น้องก็ได้รับการช่วยเหลือต่างๆนานาจากธนาคารนะครับผ่านอลันคูเปอร์ในการปกปิดเรื่องบัญชีต่างๆเพื่อแลกเปลี่ยนกับสองพี่น้องนี้คุ้มครองพวกเขาจากแก๊งอื่นๆครับพูดง่ายๆว่าต่างคนต่างมีผลประโยชน์ซึ่งกันและกันธุรกิจสีเทามันจึงดำเนินต่อไปได้ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมานะครับสองพี่น้องตระกูลเคเริ่มมีอิทธิพลและอำนาจเป็นอย่างมาก เนื่องจากพวกเขารู้จักคนใหญ่คนโตในบ้านเมืองนะครับทั้งดารานักร้องนักการเมืองอย่างเช่นลอร์ดบูดบี้เลขาธิการรัฐสภาของเชอร์ชิลนะครับก็ได้แอบไป something ลับๆกับรอนนี่ซึ่งรอนนี่เองก็เป็นชายหนุ่มใจเกเร แอล จี บี ที คิว ที วี เอช ดี อะไรนะครับและด้วยความสัมพันธ์ครั้งนี้เองครับทำให้รอนนี่สามารถแบล็กเมย์ข่มขู่เรียกร้องเงินจากลอร์ดบูดบี้ได้ง่ายๆถ้าไม่อยากเป็นข่าวก็ส่งเงินมาให้กูไถซะดีๆเพน้องนอกจากนี้รอนนี่ก็ยังไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเกย์ชั้นสูงนะครับงานปาร์ตี้คนใจเกเรต่างๆมากมายและยังมีการเปิดบริการให้เช่าผู้ชายหรือเรียกว่าผู้ชายขายน้ำนะครับสองพี่น้องเครนะครับก็ยังเป็นพันธมิตรกับแก๊งมาเฟียอเมริกันโดยพวกเขาทั้งสองแก๊งนะครับทำข้อตกลงร่วมกันว่าพวกเขาจะมาลงทุนในธุรกิจคาสิโนพนันในลอนดอนนะครับเพื่อใช้บ่อนเป็นเส้นทางในการฟอกเงินอีกด้วยก่อนที่จะใช้เส้นสายของสองพี่น้องนี้นะครับเข้าช่วยซึ่งข้อตกลงครั้งนี้เองครับทำให้สองพี่น้องตระกูลเครนะครับมีรายได้มหาศาลเป็นอย่างมากอิทธิพลของสองพี่น้องนี้ทำให้ไม่มีใครกล้าเข้ามายุ่งเกี่ยวแต่ก็ใช่ว่าสองพี่น้องนี้จะมีแบ็คใหญ่โตเพียงอย่างเดียวนะครับแต่มุมโหดเหี้ยมของพวกเขาก็มีเหมือนกันโดยรอนนี่มักจะโชว์ความเป็นผู้นำครับมักจะให้คนเรียกตัวเองว่าผู้พันเคยมีครั้งหนึ่งที่จอร์จคอร์เนลนะครับสมาชิกแก๊งริชาร์ดสันเกิดมีปากเสียงกับรอนนี่ภายในผับนะครับโดยตอนนั้นนายจอร์จคอร์เนลได้ตะโกนด่ารอนนี่ไปว่าไอ้หมูอ้วนซึ่งมันเป็นคำดูถูกเกย์ในสมัยนั้นที่แรงมากๆนะครับตอนนี้ก็แรงเหมือนกันนั่นแหละ Fat Pig ในตอนนั้นรอนนี่นะครับโกรธแค้นเป็นอย่างมากและจำฝังใจจนกระทั่งวันที่ เก้า มีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก นะครับในขณะที่รอนนี่กำลังกินเหล้าอยู่ที่ผับอย่างชิลๆแล้วลูกน้องเขาก็เอาข่าวมาบอกว่าในตอนนี้จอร์จคอร์เนลนะกำลังนั่งก๊งเหล้าอยู่ใกล้ๆผับตัวเองแหละจะไปเล่นมันเลยไหมลูกเพและด้วยความที่ว่ารอนนี่เป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่เหมือนกันนะครับเขาก็ไม่รอช้าที่จะเดินไปเล่นงานทันทีและเมื่อรอนนี่เดินทางมาถึงเดอะบาร์เบเกอร์ผับนะครับในตอนนั้นก็เป็นเวลาประมาณตีสามกว่าๆเขาก็เดินตรงไปหานายจอร์จคอร์เนลที่กำลังนั่งกินเหล้าเพลินๆอยู่ที่บาร์นะครับอยู่ตรงมุมรอนนี่ก็ไม่พูดอะไรทั้งสิ้นนะครับเขาก็ได้หยิบปืนพกมินิโรเกอร์ขึ้นมายิงแสกหน้านายจอร์จทันทีหลังจากนั้นก็สาดขึ้นไปบนฟ้าอีกห้านัดนะครับเพื่อข่มขวัญให้คนที่ร้านกลัวถ้าไม่อยากจะกลายเป็นศพต่อไปก็อยู่เงียบๆเอาไว้ซะพี่น้อง จนกระทั่งตำรวจมาถึงนะครับมีคนในร้านจำนวนกว่าสามสิบสองคนนะครับไม่มีใครกล้าเข้ามาเป็นพยานในคดีนี้เลยสักคนมีแต่คนบอกว่าไม่รู้ไม่มีไม่มีไม่รู้ด้วยความน่าเกรงขามในคดีดังกล่าวนี้เองครับแทบจะไม่มีใครกล้าเข้ามางัดกับตระกูลเคลอีกต่อไปจนพวกเขาได้รับสมญานามว่า The Untouchable มาเฟียที่ไม่มีใครแตะต้องได้ ในเวลาต่อมามาเฟียตระกูลเครก็ได้ยกระดับขึ้นมาอีกขั้นนะครับพวกเขาได้ทำเหล้าแบรนด์ตัวเองขึ้นมานะครับเพื่อที่จะลดบทบาทภาพลักษณ์นักเลงข้างถนนลงไปแต่ในตอนนี้พวกเขากลับกลายมาเป็นนักธุรกิจอย่างเต็มตัวนะครับแต่ก่อนที่ทั้งสองคนจะไปถึงขั้นนั้นนะครับอาณาจักรที่พวกเขาสร้างขึ้นมาหลายปีมันกำลังจะถูกทำลายด้วยฝีมือของพวกเขาเองโดยในช่วงปี หนึ่งพันเก้า ก้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสองพี่น้องได้ว่าจ้างแจ็คฉายา The Hat เพื่อที่ว่าจะไปลอบสังหารอดีตที่ปรึกษาทางการเงินนะครับเลสลีเพนพวกเขาว่าจ้างแจ็คเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น หนึ่งพัน ปอนด์นะครับโดยจ่ายเงินล่วงหน้าไปก่อน ห้าร้อย แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับความผิดพลาดของแจ็คก็ได้เกิดขึ้นมาเพราะว่าแจ็คนั้นไม่สามารถทำตามแผนที่พวกเขาวางไว้ได้ก่อนที่เลสลี่จะหลบหนีจากความตายไปได้นะครับสองพี่น้องก็เลยคิดจะสั่งสอนแจ็คเพราะว่ามึงทำงานล้มเหลวแล้วก็เอาเงินไปแล้วแต่งานไม่เสร็จมันจะต้องโดนอะไรนะเด็กดื้อจะต้องโดนอะไรแบบนี้โดยเรจจี้ได้หลอกให้แจ็คนะครับไปงานปาร์ตี้ที่เมืองสโต๊กนิวิงตันนะครับภายในงานทั้งหมดนะครับเป็นสมาชิกแก๊งเคล้วนๆเลยแล้วเมื่อแจ็คเดินทางไปถึงนะครับเขาก็ถูกด่าอย่างหนักนะครับหลังจากที่เขาทำงานพลาดก่อนที่ทั้งคู่จะเถียงกันไปกันมาภายในงานเลี้ยงนะครับก่อนที่เรจจี้จะทนไม่ไหวนะครับคว้ามีดแกะสลักผลไม้เนี่ยแหละครับกระหน่ำแทงแจ็คภายในงานตายต่อหน้าต่อตาสมาชิกแก๊งเครเลยครับและจากนั้นพวกเขาก็ได้วางแผนให้ลูกน้องเอาศพไปทำลายนะครับด้วยการมัดแล้วก็โยนทิ้งน้ำหลังจากการกระทำในครั้งนี้จบลงนะครับส่งผลให้ภาพลักษณ์ของตระกูลเครนะครับเริ่มมัวหมองต่างคนต่างพูดปากต่อปากนะครับผู้คนต่างก็มองว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้มันป่าเถื่อนเกินไปถึงขนาดคนในแก๊งพร้อมที่จะต่อต้านกับการกระทำในครั้งนี้นะครับและพร้อมจะขึ้นให้การกับตำรวจถ้าหากมันจำเป็นในไม่ช้าทางตำรวจสกอตแลนด์ยาร์ดก็เลยส่งคนไปสืบเรื่องของสองพี่น้องนะครับในช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆนานามากมายนะครับเพื่อที่จะมัดตัวสองพี่น้องเครให้ได้จนกระทั่งช่วงต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นะครับทางตำรวจสกอตแลนด์ยาร์ดก็ได้ออกหมายจับนะครับและสามารถจับสมาชิกแก๊งเครไปทั้งหมด สิบห้า คนเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ครับทางตำรวจได้บุกในช่วงเวลา หกโมงนะครับเข้าจับสองพี่น้องตระกูลเครได้ที่บ้านตัวเองและเมื่อข่าวการจับกุมตระกูลเครนะครับแพร่กระจายออกไปผู้คนต่างที่ถูกพี่น้องข่มขู่นะครับต่างก็พากันเดินทางออกมาเป็นพยานในคดีต่างๆเพียบเลยที่สองพี่น้องตระกูลเครนะครับก่อผิดเอาไว้ในอดีตถึงแม้ว่าสองพี่น้องจะพยายามสู้คดีในชั้นศาลนะครับแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีเพราะจำนวนต่อหลักฐานต่างๆนานามากมายในช่วงต้นเดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นะครับสองพี่น้องตระกูลเครถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตในข้อหาฆาตกรรมจอร์จคอร์เนลและแจ็คครับ ต่อมาในช่วงบั้นปลายชีวิตลอนนี่เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับด้วยอาการหัวใจวายที่โรงพยาบาลปอดมัวหลังจากที่ออกจากคุกได้เพียงแค่สองวันเท่านั้นครับเสียชีวิตด้วยวัย หกสิบเอ็ด ปีเรจจี้ก็ได้รับอนุญาตให้ไปงานศพของพี่ชายนะครับแต่ก็ต้องใส่กุญแจมือตลอดเวลาส่วนบั้นปลายชีวิตของเรจจี้นะครับเขาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งหลังจากถูกปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำด้วยวัย หกสิบหก ปีเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคมปี สองพัน ครับภายหลังจากที่สองพี่น้องตระกูลเครเกมไปแล้วนะครับอาณาจักรที่พวกเขาสร้างขึ้นมาก็พังทลายลงไม่มีใครรันวงการหรือสานต่อธุรกิจของพวกเขาอีกเลยมันจึงถือได้ว่าสองพี่น้องตระกูลเครนะครับเป็นแก๊งมาเฟียที่ประสบความสำเร็จเป็นระดับต้นๆของประเทศอังกฤษเรื่องราวชีวิตของเขาก็ถูกนำไปถ่ายทอดเป็นหนังเรื่อง Legend นะครับนำแสดงโดยทอมฮาร์ดี้กับตำนานมาเฟียแห่งอีสต์เอนด์ลอนดอนเพราะงั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่ครับพี่น้อง